วอร์มสักตาเด้อ
อ่าโอเคจัดไป บอบอพี่
แมปใหม่ อ๋อ
แม่งมันยังไม่ ยังไม่โหลด ไปทางเรานี่หว่า นู่นตัวหน้าหน้าดิน
จะล่วงแล้วพี่ตัวหน้าผมอ่ะตัวลาบอ่ะ ไม่เกินสองเมตร หน้าพี่อาร์ตอะพี่ แดงในบ้านเรา ตัวแดง ผมแล้วพี่ แจ๊ดจะล่วงแล้วตรงเนี้ย ตัวติดคืออะไร
เอ๊ะ เอสแปดเอาเหรอ
จะได้นี่
เอาดิ
เออไม่ต้องแล้วพี่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไปไปไป
ไป
ไม่ทันมันพี่ sorry sorry พี่ เดี๋ยวไม่ทันมันพี่เดี๋ยวไม่ทันมัน
ช้าทำไมแล้ว กว่าจะพูดได้
ตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งซ้าย พี่ผู้ลาบซ้ายบ้านไม้พี่ บ้านแนวอะไอ้บ้านแนวอะ
เห็นละ เห็นมากขึ้นอยู่
เดี๋ยวเราบ้านแนวนะพี่
โอ้ยมันเข้าในบ้านเวนเอ้ย โอ้โห เลาะมาตรงนี้ ทอมสันทอมสัน เฮ้ยโดนข้างหลังใช่ไอ้ทอมสันไอ้ทอมสัน ไอ้ ไอ้ตัวนั้นเลาะข้างหลังมาดิมเนี่ยดิม ไอ้ห่ามันเลาะหลังมา อยู่
มันอ้อมจะไปทางทางซ้ายอะผมบอกซ้ายมีตัวหนึ่ง
เออ อ้อมมาเนี่ยตัวหนึ่งข้างในเนี่ยไอ้ไอ้ห่าเนี่ยมั้ง โอ้เยอะ
โอ้เนี่ยผมก็สองร้อยเจ็ดสิบหน่อย
นี่หน้า นี่ไอ้ห่าเนี่ยยิงพี่
ยิงผมด้วยเนี่ยพี่โดนร้อยหลังเต็ม
มาละ
ๆนะ
โอ้โหเจอจ้าเอ๋วดีเลย
Triple kill.
อืมไอ้นี่
มันมัน
ก็ปืนเยอะ
มันมัน มันมันละ
มันเริ่มแล้วมันชักแล้ว ชักกระตุก
<laughs>
ไม่มีหมวกไง
ตอนนี้ผมมีหมวกแต่ไม่มีเกราะพี่
ตาตาแรกทำเป็น ตาแรกเก็บไปสามมั้งเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ อยู่ฐานมัน
ข้างบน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 เบียร์ข้างบน
อ๋อนู่นบนบนหมดเลย เอ้ยเฮ้ยโอ้โหดิม ดิมดิมดิมไม่ไม่โดนไม่ไม่ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา
ชุบได้อยู่พี่ชุบได้อยู่
หลังเอาเอามาดิมดิมหลังหลัง
ลงบนเดี๋ยวผมก็บีบพี่
ขึ้นบนแล้วเต็ม
พี่พี่พี่ ตะกอนพี่ตะกอนตะกอนตะกอน
อุ้ย โอ้โหไม่ตั้งไอวอลตั้งคุณโนไม่ทัน เหมือนกันเลยโอ้โห เออ
Double kill.
กันมา
สวย
Double kill.
เมื่อกี้ไม่ต้องยุ่งหรอกไม่ต้องหรอกพี่ไม่เป็นไร เออ เออ หัวแตกไปแล้ว คิมซัดหัวแตกเลยซ้ำเลย หัวไส้ ตับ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 เลยเหรอ
First blood.
หลังเข้าหลังเข้า
Double kill.
เยอะซะก่อนเละเลย เนี่ยก่อนเละเลย
เนี่ยเกาะอยู่เนี่ยครับผมเนี่ยเกาะทั้งหมวกเลยเนี่ยเมาเลย เนี่ยทั้งเกาะทั้งหมวกอ่ะ
ชอบ ชอบนะชอบนะ
อ๋อ ได้ทอมสันทั้งคู่เลยไปเอากับมันมาเมื่อกี้ ขึ้นไหม ขึ้นไหม
First blood.
โอ้ยตก พี่อะตก
เนี่ยมันอยู่หลังนี้แหละ อยู่ข้างหลังนี้แหละพี่
Double kill.
<laughs> คิดมึงยิงกูดิ โมโหแล้วพี่กุหลาบ
ว่าใต้อำนาจมืด
พี่กุหลาบโมโหแล้ว ไอไอเด็กเวนเหรอ
ไม่ค่อยเท่ครับ ทำฟอร์มซ้ำศพ แต่งตัวพาวัน แต่ เล่นเบเบล ห้อง
แฮมเหรอ แฮม